สวัสดีค่ะ ช่อง YOU CAN DO คุณก็ทำได้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำดอกหญ้ากันนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปจัดแจกันได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปแซมเข้าช่อก็ได้นะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวดอกนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ไม่ยากกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือลวดกำมะหยี่ค่ะ เพื่อนๆ1ดอกนะคะ จะใช้2เส้น แล้วก็สีเขียว1เส้นนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัวไฟแช็กนะคะ ฟอร่าเทปค่ะ กาวร้อนนะคะ ตัวไม้จิ้มฟันค่ะ แล้วก็ครีมตัดลวดนะคะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้เลย ไม่เยอะเลยนะคะ ถ้าเตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อุปกรณ์จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือก้านลวดนะคะ นี่ค่ะ 1ก้านนะคะ เราจะเริ่มทำนะคะ โดยการใช้สีชมพูนะคะ มาพันรอบก้านลวดดอกไม้ของเราเลย เหลือปลายไว้สัก1เซนนะคะ พันให้หมดเส้นเลยค่ะ พันแบบนี้นะคะ ทั้ง2เส้นเลย เนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปลายให้เท่ากันนะคะ ยืดให้ตรง เนี่ยค่ะ แล้วก็จับยืดออกนะคะ ให้ได้ประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ ก็คือประมาณ 20 เซนนะคะ 20 ยืดไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เท่ากันนะคะ 2 เส้น เสร็จแล้วก็พับครึ่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอาคล้องไว้เลยนะคะ แล้วก็พัน 1 ถึง 2 รอบ ถ้า 1 ถึง 2 รอบยังไม่แน่นนะคะ ก็ 3-4 รอบได้เลย จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้กาวร้อนนะคะ ในการติดตัวดอกไม้เข้าหากันนะคะ นี่ค่ะ ติดยาวลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับเข้าหากันนะคะ แล้วก็ทากาวค่ะ ทาตรงกลางนะคะ แล้วก็พับเข้าหากันเลยค่ะ นี่ค่ะ บีบให้กาวมันแห้งนะคะ นี่จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ บีบจัดทรงนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ติดกาวนะคะ ใส่ก้าน เราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เป็นก้านของเรา เพื่อนๆจะใช้ก้านดอกไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าก้านลวดก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แล้วก็พันด้วยฟอราเทปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวดอกต่อไปนะคะ เรามาทำตัวใบกันนะคะ นำลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ มาตัดครึ่งค่ะ นี่จะได้เป็นครึ่งหนึ่งจะได้เป็น2เส้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ไฟนะคะ ในการลนขนนะคะ ให้แหลม ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดนะคะ ในการทำใช้ไฟนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถใช้กรรไกรเล็มได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องแหลมมากก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้า ลนมากมันก็จะไปเลยทีเดียวนะคะ มันจะทำให้เหมือนไล่สีด้วยนะคะ จะได้แหลมๆลักษณะนี้นะคะ อยากแหลมกว่านี้เพื่อนๆก็ลนอีกได้ หรือว่าใช้กรรไกรเล็มเอาก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาติดกันได้เลย เพื่อนๆอยากได้สูงอยากได้ต่ำขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆสามารถติดได้เลยนะคะ กะระยะเอาได้เลย ไม่ตายตัวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัวดอกสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถดัดใบได้นะคะ ดัดใบได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถ ไม่ดัดก็ได้ อยากได้ตรงๆ เพื่อนๆก็ดัดตรงๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกหญ้าของเรา หรือว่ามันมีชื่อนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่ามันเรียกว่าดอกอะไรนะคะ นี่ค่ะ ตัวดอกนะคะ สามารถดัดโค้งได้นะคะ โอเค นี่ค่ะ แบบนี้เลย ถ้ามัน รวมกันเป็นหลายๆดอกนะคะ มันก็จะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ